ฮัลโหลสวัสดีค่ะจุลินค่ะ ช่อง Arunee Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปพบกับความอร่อยร้านคุณเลียงกันนะคะ ซุปเด็ดซอสโดนลูกชิ้นปัง เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ คุณเลียงสวัสดีค่ะว้าน่ารักจังเลย ส่วนมากลูกค้าที่มาทานแล้วตอบรับเป็นไงบ้างคะ
เขาบอกลูกชิ้นอร่อยไม่เหมือนที่อื่นมันไม่คาวน้ำซุปก็ที่เนี่ยอร่อยแล้ว
อ๋อ ติดใจตรงไหนของอรุณีคะเนี่ย
เอ่อตอนแรกผมไม่รู้ว่าเอ่อก๋วยเตี๋ยวอะไรนะครับตอนตอนได้มาลองกินนะครับแล้วก็ถึงรู้ว่าอ๋อมันเป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเอ่อปลาก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปที่ที่ที่มันเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวโบราณ
ค่ะ โอ
กลิ่นไอที่มันที่มันปลามันไม่คาวรสชาติครับจะจะชอบประมาณนี้
้ ค่ะ ค่ะ
ครับครับผมเอ่อจะสั่งเป็นเย็นตาโฟครับผมเพราะว่าอันนี้จะเป็นรสชาติที่ที่ผมโดยส่วนตัวผมชอบอยู่แล้วครับแล้วก็ไอตัวเส้นปลาเนี่ยคือมัน
อ๋อ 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 อืม
มันหากินที่อื่นไม่ได้ครับ น้ำซุปน้ำซุปนี่ก็คือผมยังไม่เคยลองกินน้ำใสเนาะแต่ว่าจะเป็นเย็นตาโฟที่ผมชอบผมจะสั่งเลยว่าแม่ค้าเอาเหมือนเดิมเขาก็จะรู้เลยว่าจะทำเย็นตาโฟ
ค่ะ อ๋ออ๋อ มาบ่อยใช่ไหมคะ
อาทิตย์หนึ่งก็สี่ห้าครั้งนะครับ
อ๋อค่ะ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 
<laughs> ครับผมเพราะว่าถ้าจะมาก็จะมาได้ช่วงช่วงเที่ยงช่วงบ่ายช่วงนี้ครับ
อ๋อ และเมนูเด็ดๆที่นี่คืออะไรคะ
ที่นี่คือโฟยำค่ะ
โอ้
โฟแล้วก็โฟยำแล้วก็ต้มยำ
อ๋อ แล้วร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะคะ
ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มค่ะถนนทุ่งเขาวัว
บัว
ค่ะศรีราชาติดกับ เซนซิริหรือไม่งั้นก็แชมเบอรี่ค่ะ ค่ะศูนย์หกสองสองเจ็ดหก สามเก้าสามหนึ่งค่ะ ซุปเด็ด
เด็ด
ซอสโดนลูกชิ้นตั้ง
รสชิ้นปัง
แล้วคุณจะติดใจ